ไฟไหม้หนักเลย คนมาเบิ่งเต็มเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ หนักเลย นี่ครับ แม่เพื่อนครับ แม่ค่ำครับ เจ้าของเฮือนครับ เจ้าของเฮือน เรามาแต่วัดครับ เรามาเห็นไฟไหม้เลย โอ้ เป็นหยัง ไฟฟ้าลัดวงจรบ่
บ่ฮู้คือกัน
น่าสิไฟฟ้าเนาะ มันเป็นหยัง ไฟฟ้าลัดวงจรเลยเนาะ โอ้
เป็นแบบนี้มันต้องเป็นจั่งซั้นแหละ
ของหลายนำเนาะ แม่นบ่ เกี่ยวกับไฟฟ้าอิหยังในเฮือนเนาะ
พวกเสื้อผ้าเฮาไง พวกเสื้อผ้า พวกอันนี้ พวก
ฉนวนอันนี้เนาะ โอ้ ไหม้เบิดเลยเนาะ ครับ ข้างล่างก็ไหม้กันเบิดเลยเนาะ ข้างล่างเป็นปูนเนาะ เอาไปเลย หนักเลยครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แม่ใหญ่ค่ำ แม่ใหญ่ค่ำ ซอยกันดีครับ เตาแก๊ส ลองแต่เตาแก๊สไหม เตาแก๊สเนาะ ลองเตาแก๊ส เตาแก๊สนะ
บ่นี่แม่
โอ้ มีครับ โอ้ ไหม้แต่ตอนไหนแม่ใหญ่ค่ำ ไหม้แต่ยามใด
แล้วเนาะ คนไปวัด
อันนี้ผู้เขาอยู่เมืองบ่ ผู้ลาไหม
บ่มีหยังเลย เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เตาแก๊สก็บ่ได้เปิด
เตาแก๊สอยู่ตรงครัว เตาแก๊สอยู่ครัวเลย
เออ อยู่ครัว
อยู่ข้างล่างนี่นะ อ๋อ เจ้าอยู่นี่ เจ้าเห็น
บ่ได้อยู่
มันระเบิดบ่
กูออกไปหน้า
บ่ มีไผอยู่บ่ อ๋อ
ไปไถโกบักแตง
เป็นนำอันนี้เนาะ สายไฟเนาะ ลัดวงจรเลยเนาะ เออ ว่า เห็นแล้วเป็นตาย้านเลย บ่ ใจเตาแก๊สเนาะ เนี่ย เตาแก๊สระเบิดเนาะ
เออ
ไหม้ไปเลย โอ้ ไฟไหม้นี่วอดเลยเนาะ
วอด
บ่เหลือเนาะ กัน แต่ว่ามันบ่อันนี้
ทางอีกพู้น ทางพู้นเห็นบ่
ทางพู้นก็มันไหม้ทางพู้นเนาะ ลามไปพู้นเลยแม่ โอ้ พู้นได้เปิดประตูเข้าไปแล้วนั่น แต่ว่าควันแล้ว ผมว่ามันสิเป็นนำว่าเฮือนเก่าแล้วมาเฮือนใหม่เนาะ
ระวังสังกะสีตกใส่เด้อ
สังกะสี บ่สังกะสีละไหม้แล้วเนี่ย
เออ
ไหม้แล้วนั่น
ระวังหัวเด้อ ไม้ห้อยอยู่นั่น
โอ้ ครับนี่
เออ สังกะสีอันนี้อยู่ อะตะ
โอ้ นี่ ไฟเข้ามาข้างในนะ ไฟมันไหม้ข้างใน ไฟก็ไหม้ข้างในนั่นน่ะ
เออ
เขาในเฮือนเห็นบ่
นั่นนะครับ ไฟยังไหม้ลุกอยู่น่ะ
ไปเปิดทางให้ลมมันเข้าได้
บ่ เออ เพิ่นลมเข้าพอดีนะ
บ่ คันมันลมมันคือสิลมตีเขา อ๋อ มันมีแค่สิคันไฟ
บ่ ตัวนี้เห็นรถมาว่าแต่หยังเนาะ ว่าเห็นรถนั่งมานะ ว่าแต่หยังบ่ฮู้เนาะ แต่อยู่เฮือนคือกันนะ อ๋อ
อยู่หน้าบ้าน ไปไถนา ไปไถกบบักแตง
มาบ้านเที่ยงเห็นลูกแป้งพ่อ
แล้ว
อ๋อ
เห็นแต่พวกน้ำผู้
เอาเด็กมาเด็ก